ท่านพันเอกอโณทัยชัยมงคลเป็นอย่างสูงครับ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดตัวหลายๆ ครั้งที่นักท่องเที่ยวตั้งใจจะมาดูแกะ มาดูฝูงแกะ100 กว่าตัว ในทุ่งหญ้าเลี้ยงแกะแห่งนี้นะครับ มาแล้วก็พลาดครับ ตั้งใจจะมาให้อาหารป้อนหญ้าแกะ แต่ก็พลาดโอกาส ไปนอนพักผ่อนแล้วก็เคี้ยวเอื้องนั่นเองนะฮะ แล้วก็เข้าไปถ่ายภาพไม่ได้ บันทึกภาพไม่ได้นะครับ ได้รับมาจากโครงการหลวงดอยอินทนนท์ โดยรุ่นที่หนึ่งนั้นรับมาเมื่อวันที่ 17 มิถุนา ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ตลอดจนเด็กๆเยาวชน นะครับ คู่นี้นะครับจัดสร้างโดยฝีมือของทีมงานหุ่นฟางคิงคองนั่นเอง เป็นทีมงานเดียวกัน สร้างหุ่นฟางแกะแม่ลูกนี้ 24 วัน เมื่อสร้างหุ่นฟางเสร็จแล้วนะครับ เราได้นำครับขณะนี้พร้อมแล้วครับ 1 5 4 3 2 1ครับปรบมือ ครับ ครับผม อันนี้คือเรียนเชิญประธานตรงนี้ครับประธานครับ อันนี้มีความเมตตากรุณาครับ ตรงนี้ชื่อน้องเมตตานะฮะมีชื่อแล้วนะฮะน้องเมตตาครับ อันนี้วิเชียรมาศอันนี้น้องมาตังนะมาตังก็กำลังมา มีน้องเมตตา น้องเมตตา น้องมาตังนะน้องเมตตาเป็นตัวกูล มีความสุขดีนะฮะเรียนเชิญทางนี้ครับผม อ่านข้างในครับผม นี่ครับเรียนเชิญครับอันนี้ชื่อน้องมานะนะครับชื่อน้องมานะเป็นมาชอบแมวนะแล้วก็มาฝนตกนะฮะช่างออฟช่างโลหะออฟเชื่อมไม่ได้ไฟดูดไฟจะดูดนะก็เลยชะลอก็จะรอเปิดก๊อกต่อไปก๊อกสองนะ จะเห็นกังหันลมด้วยนะครับเรียนเชิญสื่อว่าขอรบเรียนว่าขอเชื่อมให้หน่อย อสม ตามมาตรการโควิดครับท่านครับเรียนเชิญ ให้ลองเป็น เดียวๆเลยครับผมครับเป็นไฮไลท์เลยครับ ครับอันนี้แกะแม่ลูกนะครับขนแกะจริงๆเลยนะครับ แห่งเดียวในประเทศไทยแห่งเดียวในโลกก็ว่าได้ครับนิ่มมากเลยนะครับเป็นขนแกะจริงๆจากแกะ99 ตัวในโครงการของเราครับผม ครับ ได้เรามี safety เรามีที่จับนะฮะแล้วข้างล่างก็เป็นสนามหญ้านะครับ ตรงนี้นะครับ อ๋อท่านนายกขึ้นเลยต่อไปเรียนเชิญนายกเรียนเชิญแม่หลวงนะครับท่านประธานขึ้นหน่อยฮะ นายกพระดลนะนายก คำ จุด ใส่อุ้งมืออย่างนี้ครับใส่ในอุ้งมือนะใส่ในอุ้งมือน่ารักมากเลยนะครับ แกะนี้นะครับดูแลโดยปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่นะฮะดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับในเรื่องของความปลอดภัยในโรคภัยต่างๆนะอำเภอแม่ริมนะปศุสัตว์อำเภอแม่ริมนะครับ แกะจะน่ารักมากเลยนะครับนี่ครับ
เมื่อเข้ามาในเมืองเชียงใหม่เนี่ยมันก็เกิดการหมุนเวียนในด้านเศรษฐกิจ มาที่ห้วยตึงเฒ่าก็แสดงว่าเขาก็มีการใช้จ่ายระหว่างทางทั้งในเมืองทั้งจุดต่างๆในเมืองเชียงใหม่คงไม่ได้มาที่ห้วยตึงเฒ่าที่เดียวแต่การที่เราทำที่เนี่ยก็ทำให้มีความสนใจในเรื่องที่เราอยากจะให้เดินทางมาที่ห้วยตึงเฒ่าก็เกิดการหมุนเวียนทางด้านเศรษฐกิจส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าในการดำเนินงานของมทบสายจ่ายทั้งภายในระหว่างการเดินทางตรงนี้นะครับที่เป็นส่วนที่ช่วยทางด้านเศรษฐกิจ ทางด้านการดูแลนักท่องเที่ยวมาโดยตลอด เราให้ความสำคัญในด้านการปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่ง โดยเฉพาะยุคโควิดนั้นนอกจากด้านความปลอดภัยแล้วเราต้องใช้มาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดในเรื่องการจุดตรวจตั้งแต่เข้ามาในเรื่องการวัดไข้การใช้ระยะห่างเราจะมีการบอกที่จุดที่ร้านค้าต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะให้การปฏิบัติของเจ้าที่ที่มีดุลพินิจในการรักษามาตรการโควิดภายในการท่องเที่ยวที่ห้วยตึงเฒ่าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจว่าถ้ามาที่นี่ 1 ปลอดภัย 100% เพราะเจ้าที่พร้อม ที่จะดูแลนักท่องเที่ยว 2 มาตรการโควิดนั้นเราทำ 100% ครับ 2 ประเด็นครับ
คิงคองนั่นเองนะครับ เราได้รับแกะจากโครงการหลวงดอยอินทนนท์ซึ่งวิจัยเสร็จแล้วเนี่ย2 ปีก็ ท่านผู้ใหญ่นะครับก็ให้นำแกะมาเลี้ยงที่ห้วยตึงเฒ่า เพราะผู้ใหญ่ท่านทราบว่าที่ห้วยตึงเฒ่านั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีประชาชนเยาวชนนักเรียนนักศึกษามาท่องเที่ยวจำนวนมากก็เลยนำแกะมาไว้นี้ตรงนี้นะครับ100 กว่าตัวเมื่อปีที่แล้วนะครับเข้ามารุ่นแรกในห่วงของวันที่ในห่วงของเดือนมิถุนาแล้วก็รุ่นที่2เดือนธันวา100 กว่าตัวนะครับแล้วก็ มีนักท่องเที่ยวที่เข้า มาชมแกะแล้วไม่เจอแกะอันนี้คือปัญหาที่ผมรับมาตลอด อยากถ่ายรูปกับแกะบางคนนี่ครอบครัวพาครอบครัวมาจากต่างจังหวัด แล้วเด็กร้องไห้ปัดๆเลยบอกไม่เห็นแกะไม่ยอมเราก็ต้องไปเปิดโรงแกะโรงเรือนแกะที่แกะนอนอยู่ต้องปลุกแกะขึ้นมาแล้วต้องเอาอาหารล่อให้มาทาน มากินอาหารเม็ดที่เราเตรียมไว้เตรียมหญ้าที่เตรียมไว้ซึ่งประมาณ4 โมงมันก็อิ่มแล้วมันจะขึ้นนอนไปเคี้ยวเอื้องข้างบน